สวัสดีครับ
ทำอะไรอ่ะ
พาอาจารย์สอนมา
ไปไหนมา
ไปค่ายบุตรบุตรมา ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ไหมไอที
เพื่อนๆรู้หรือเปล่า
ว่า Android และ iOS
ที่เพื่อนๆใช้อยู่ทุกวันนี้
มีความแตกต่างกันอย่างไร
ค่ะมาถึงดูทางด้าน Android ก่อนนะคะ Android มีชื่อเรียกว่า OS หรือ Operation System Android พัฒนามาจากผู้สร้าง www.google.com คือเบราว์เซอร์ที่ทุกคนใช้ค้นหาข้อมูลที่ทุกคนนั้นรู้จักกันดีอยู่แล้ว ส่วนสัญลักษณ์ของ Android นั่นคือหุ่นสีเขียวสดใสค่ะ Android เป็น OS แบบ Open Source ซึ่งผู้ผลิตโทรศัพท์จากค่ายต่างๆ เช่น Samsung Sony LG Motorola ได้นำ Android ไปใช้ในระบบโทรศัพท์มือถือด้วยเช่นกัน Android เริ่มเปิดตัวเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2550 และเริ่มให้ใช้ทดลองอย่างเป็นทางการเมื่อปี พศ 2551 ค่ะ คุณสมบัติเด่นของ Android ก็อย่างเช่น การสั่งพิมพ์ข้อความด้วยเสียง การดาวน์โหลดไฟล์มัลติมีเดีย Wi-Fi Hotspot Android Market และการโทรคุยแบบวิดีโอคอลเช่นเดียวกับ iOS
แล้วก็มาถึงทางด้านระบบปฏิบัติการ iOS บ้างนะคะ ระบบปฏิบัติการ iOS หรือมีชื่อเดิมที่เรียกว่า iPhone OS ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการสำหรับสมาร์ทโฟนของบริษัท Apple ค่ะ ที่พัฒนาขึ้นมาใช้สำหรับโทรศัพท์ iPhone และต่อมาได้มีการพัฒนาไปใช้ใน iPod Touch และ iPad ซึ่ง iOS สามารถเชื่อมต่อไปยัง App Store ที่เรียกว่า iOS Application หรือ iOS App ค่ะ ซึ่ง iOS App ที่ทางบริษัทได้เปิดให้บริการได้แก่ เกม หรือแอปเกี่ยวกับเกมต่างๆ Mobile Payment หรือการชำระเงินผ่านทางโทรศัพท์ Mobile Browsing หรือการใช้เว็บไซต์ผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่เป็นต้นค่ะ
As warm as the sun, as silly as fun, as cool as a tree, as scary as the sea, as hot as
ตอนนี้ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS Android อยู่คะ ใช่ค่ะคือถามว่าใช้ Android หรือว่า iOS อยู่คะ ของอะไรคะ
ใช้โทรศัพท์ Android แต่ว่ามี iPod เป็น iOS มันดีค่ะ มันดี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
We knew this day would come. We knew it all along. How did it come so fast? This is our last night, but it's late.
อยากทราบว่าตอนนี้ที่ใช้โทรศัพท์รุ่น iOS หรือ Android อยู่คะ
เป็น iOS
ทำไมถึงใช้อะคะ
คิดว่ามันใช้ได้ง่ายค่ะแล้วก็ที่ว่ามันน่าจะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอทราบหน่อยนะคะว่าตอนนี้ใช้โทรศัพท์รุ่น iOS หรือ Android อยู่คะ
เอ้า ไม่รู้เหรอ
เพราะอะไรคะ โอเคขอบคุณค่ะ
เอ้ยต้องว่าด้วยเหรอพี่
เฮ้ยมารยาทงาม
The sky is getting bright, the stars are burning out. Somebody slow it down. This is way too hard. 'Cause I know when the sun comes up, I will leave.
สวัสดีครับ ใช้โทรศัพท์รุ่น iOS หรือ Android ครับ
ใช้เพราะอะไร
ไม่มีคนซื้อหรอ
ยืนใกล้ๆ
ว่าตอนนี้ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS หรือ Android คะใช้ iOS ค่ะใช้เพราะอะไรคะ
ก็แบบว่ามีแอปพลิเคชันเยอะแยะมากมายให้เลือกได้เล่นนะคะแล้วก็ ค่ะรูปร่างมันก็โอเคดีอะค่ะ สมัครง่ายด้วยค่ะ ก็ชอบมากอะค่ะ เล่นทุกวันเลยค่ะ
ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS หรือ Android ครับ
ฮะ
iOS ครับ
ใช้เพราะอะไรครับ
ใช้เพราะอะไร ถ้าใจเขาชอบ iOS มากกว่า
ขอบคุณครับ
ครับ ตอนนี้ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS หรือ Android ครับ
iOS ใช้เพราะอะไรครับน้อง ก็ใช้ได้นะก็ดีเหมือนกันนะ
ครับ
มันครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ ดู
ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS หรือ Android ครับ
Android ใช้เพราะอะไรครับ สะดวก ครับ ครับโอเคครับครับ
เพราะอะไร ใช้เพราะอะไร
แล้วใช้
ตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละ
ใช้ iOS ค่ะ
ใช่
เสียงดัง
ขอสัมภาษณ์หน่อย ตอนนี้ใช้ระบบ iOS หรือ Android อยู่ ใช้เพราะอะไรคะ
ไม่รู้อ่ะ
โอเคมา ตอนนี้ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS หรือ Android อยู่
iOS ค่ะ
โอเคใช้เพราะอะไร
เพราะว่ามันสบายสะดวกรวดเร็วใช่ไหม เออนั่นแหละ
บาย
อะไรนะ
ไม่รู้กูต่อไป อยากสัมภาษณ์ว่าตอนนี้ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS หรือ Android อยู่
มีอ่ะ
ปฏิบัติการ iOS หรือ Android iOS หรือ Android อ๋อ Android ใช้เพราะอะไร สะดวกดีอ๋อโอเคขอบคุณ นี่ล่ะ ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS หรือ Android อยู่
Android
ใช้เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันก็คล้ายๆ iOS ก็ ใช้ดีเหมือนกัน
อ๋อโอเคค่ะ แล้วนี่ล่ะคะใช้ระบบ
ใช้ iOS ค่ะ
ใช้เพราะ
มันเก๋กว่า Android ป่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
ถามแล้วไง ถามแล้วไง
ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS หรือ Android ครับ
ใช้
ใช้เพราะอะไร
มันดีค่ะมันเร็วแพงด้วยชอบ
ใช่ปะโอเค
หญิง
สัมภาษณ์เหรอ สัมภาษณ์เนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไปที่ดิหันไปดิ
ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS หรือ Android
iOS ค่ะ ใช่เพราะว่ามันสะดวกดีค่ะ
ไปใต้อาคารสองเดี๋ยวเสียงนี้เสียงดังมากเลย
ตอนนี้ใช้ ระบบปฏิบัติการ iOS หรือ Android อยู่คะ
ทั้งสองอย่างค่ะ
ใช้เพราะอะไรคะ
ไม่ทำหน้าอีกเลย
ใช้เพราะอะไรคะ โอเคขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเสียงเงียบก่อน โอเคพูดดังๆ
ตอนนี้ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS หรือ Android อยู่คะ Android ใช้เพราะอะไร เพราะใช้ซัมซุง S3 เลยต้องใช้ Android โอเคขอบคุณค่ะ
เอาน้องต่อเลย เฮ้ยอยู่นะอยู่ก่อนเลยมีคนอยู่ก่อนใช่ป่ะ ไม่ต้องหนีฟ้า
ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอ่ะ
สองแรก
ตอนนี้ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS หรือ Android
ใช้อะไร
Android
ตอนนี้ใช้อะไร
Android
ใช้เพราะอะไร
ใช้เพราะ อย่าขำดิใช้เพราะแล้วขำ
อยากใช้
ใช้เพราะอะไร
ก็อยากใช้
อะไรเนี่ย
โอเค
ใช้เพราะ
เอ้ยเอาพวกนี้ที่เจ็บแก๊งเลย
โดนสัมภาษณ์อีก
หนีออกมา